คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย เฟรมแฮโทนิก ผลิตภัณฑ์บำรุงหนังศีรษะ ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ฟังสดพร้อมกันได้ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส ตั้งแต่ สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ เราไปฟังเรื่องราวจากคนเผาผีท่านที่สองเลยดีกว่า คุณหยกแม่มณีค่ะ สวัสดีค่ะน้องหยก
สวัสดีครับพี่ออมนาเบล
มาวันนี้เรื่องราวที่น้องหยกนำมาฝากกันนะคะสำหรับคุณผู้ฟังคืนเผาผี Ghost Night ชื่อเรื่องว่าคนเซ่นผี
ครับ
นะเรื่อง
ต้องขอบคุณน้องตะวันด้วย
ได้เลยค่ะ เรื่องราวนี้ผ่านมานานหรือยังคะน้องหยก
อันนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่าคือเรื่องเนี้ยคือเพิ่งจะได้รับมาแล้วก็คือว่ายังไม่ได้เรียบเรียงอะไรมากมายก็บอกว่า
อืม
ก็ตอนช่วงบ่ายทั้งวันเนี้ยก็ได้โจทย์การบ้านจากตะวันนี้แหละว่าพี่หยกจะต้องมาแล้วนะก็บอกค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ
น่ารักมาก
ก็เลยต้องบอกว่าต้องรีบูตใหม่อีกรอบนึงก็เลยโทรไปถามเพื่อนก็พยายามเก็บ
ค่ะ
detail ให้ได้เยอะที่สุด
อืม
เรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องที่เกิดมาถ้าโดยรวมเนี่ย หยกเข้าใจว่า50ปีมันไม่ถึงมันประมาณ30กว่าปี
อืม
กว่า
ค่ะ
ด้วยความที่ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในจังหวัดภาคหนึ่งของภาคกลางพี่ใกล้ๆกรุงเทพเรานี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นหมู่บ้านในตัวจังหวัดซึ่งอยู่ทางแถบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ทางเชื่อมต่อระหว่างจังหวัด
อืม
เป็นหมู่บ้านที่เป็นเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของไอ้แก๊ปเนี่ยก็คือด้วยความที่นางก็บ้านเขาก็เป็น ภูมิเดิมก็จะเป็นบ้านหมอผีหมอธรรมอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
เนาะแล้วก็คราวนี้ก็คือมาอยู่กรุงเทพ
อืม
ด้วยความที่ว่า ช่วงประมาณ สัก พฤษภามิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยนางก็บอกว่ามีเหตุที่จะต้องได้กลับไปที่บ้านนาง
ค่ะ
คราวนี้ด้วยการที่ว่ากลับไปเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรหรอกก็ว่าจะกลับไปแค่เยี่ยมหลวงลุง
อืม
แล้วก็เยี่ยมสัปเหร่อที่ว่าที่เหมือนทำงานคู่กับพ่อเขาเนี่ย
ค่ะ
นั่นแหละด้วยความที่แบบว่ากลับไปหนึ่งรอบเสร็จปุ๊บกลับมากรุงเทพยังไม่ทันไรสักพักหนึ่ง มีสายโทรเรียกเข้ามาไอ้แก๊ปก็งงๆนิดหนึ่งว่าครับผม
อืม
เนื้อหาของสายที่โทรเข้ามาเนี่ยเขาก็แนะนำตัวเลยว่าเขาเป็น เหมือนเป็น ผู้ใหญ่แล้วกันเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่แหละครับที่แบบว่าดูแลหมู่บ้านที่เพิ่งจะมารับตำแหน่งต่ออะไรอย่างนี้แต่ด้วยความที่แบบว่า
ค่ะ อืม
มันมีอะไรที่แบบว่า มันเกินการเยียวยาเพราะว่าเขาบอกเลยว่าโดยปกติอ่ะก็ไม่ได้เชื่อในเรื่องของพวกตรงนี้อยู่แล้วแต่ด้วยความที่ ชาวบ้านในหมู่บ้านอ่ะ เขาก็เหมือนลงขันกันผู้ใหญ่ไม่จ้างพวกฉันจ้างกันเองก็ได้แค่เป็นธุระให้หน่อยในการโทรเรียกมา
อืม
เขาก็บอกว่าก็ ยังพอจะ มีวิชาจากพ่ออยู่บ้างไหมด้วยการที่ว่าเปิดคำถามนี้มา
ค่ะ
ไอ้แก๊กก็เหมือนนิ่งๆไปก็บอกทำไมล่ะครับก็บอกว่าบอกก็เลยอยากจะให้มาช่วยซะหน่อยหนึ่งด้วยความที่ว่าไอ้แก๊ปมันก็พอถามอะไรเสร็จไอ้แก๊ปก็จะถามคำหนึ่งว่าแล้วเอาเบอร์ผมมาจากไหน
ค่ะ
ทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าเอามาจากหลวงลุงอ่ะถ้ามาเป็นจากเคสหลวงลุงโอเคก็ได้งั้นเดี๋ยวจะช่วย
อืม
ก็บอกว่าเงินอ่ะไม่เอาหรอกครับก็บอกว่าเอาคืนให้กับทาง พวกชาวบ้านไปเดี๋ยวไปดูให้ละกันว่าได้ไม่ได้ พอกลับไปถึงที่บ้านด้วยความที่เข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นเขตหมู่บ้านของเราหรือเปล่า
อืม
ปรากฏว่าไม่ใช่ มันถัดไปอีกหน่อยหนึ่งมันก็คือว่าจะเป็นอยู่อีก หมู่บ้านอื่นด้วยความที่แบบว่านางก็บอกว่าอ่ะหมู่บ้านนี้ก็พอจะรู้จักกันอยู่เหมือนเป็นญาติธรรมเป็นแบบว่าโยมอุปถากของหลวงลุง
ค่ะ
ก็เลยว่าโอเคเข้าไปดูให้ด้วยความที่ว่าไอ้แก๊ปมันก็บอกว่าได้พยายามสอบถามเขาก็จะบอกว่าที่เนี่ย มันเป็นลักษณะเหมือนว่าเป็นทางเขาเรียกอะไรนะเหมือนใกล้กับประตูน้ำประตูทางระบายน้ำ
อืม
ด้วยความที่แบบว่าตรงเนี้ย แล้วด้วยคลองตัวเขาเรียกว่าอะไรนะคลองที่มันอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยที่ว่าจะต้องผ่านแล้วก็ต้องเปิดประตูระบายน้ำอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ค่ะ
ทุกปีเนี่ยคลองเนี้ย จะต้องเส้นเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย3 ถึง 4 ศพ ต่อปี
อืม
แต่คราวเนี้ย มันนิ่งเงียบมาเลยตั้งแต่ต้นปีแล้วอยู่ๆมันอัดมาทีเดียวเนี่ย4 ศพวันเว้นวัน
โอ้ย
และที่สำคัญคือศพแต่ละศพเนี่ยเป็นเด็กที่อายุไม่เกิน10 ขวบ
อืม
ซึ่งมันไม่ได้มีเหตุและถามว่า ไอ้คลองเนี่ยมันถามว่ามันลึกมากไหมมันไม่ได้ลึกอะไรมากมายอะไรขนาดนั้นหรอกนอกจากว่าช่วงที่น้ำมันมากักแล้วก็ ยังไม่ได้เปิดประตูน้ำออกไป
ค่ะ
ด้วยความที่ไอ้แกมันก็บอกว่าบอกเนี่ยเขาก็จะบอกว่า โดยปกติอะเวลาที่ว่าศพมันจมเนี่ยหาเด็กกันไม่เจอ
อืม
พอทำการเซ่นไหว้บวงสรวงหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยปุ๊บ ไม่ทันไรอ่ะ อย่างไวสุดก็ไม่เกินชั่วโมงศพจะไปขึ้นอยู่ตรงประตูปากประตูทางระบายน้ำ
ค่ะ
อย่างช้าสุดก็สัก3 วันหลังบวงสรวงอย่างเงี้ย ไอ้แกมันก็พยายามเดินเดินดูมันก็เหมือนว่าคือเราก็ไม่รู้นะว่าจะด้วยใช้แบบว่าจิตวิทจะ วิธีการสื่อจิตอะไรยังไง
อืม
มันก็บอกว่ามันจับไม่ได้เลยกับพลังงานหรือว่า แรงอาฆาตหรือว่าคลื่น วิญญาณอะไรของมันเนี่ย
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะสัมผัสได้ว่าตรงนี้มันมีอาถรรพ์อะไรที่เกิดขึ้นอย่างที่เขาบอกกัน
อืม
ไอ้แกใช้เวลาอยู่ประมาณสัก3 วันที่อยู่ในหมู่บ้านเนี้ย มันพยายามเดินทุกเส้นทางที่มันเป็นทางที่เป็นเส้นทางเดินน้ำแล้วกัน
ค่ะ
พยายามที่จะดูว่าเฮ้ยมันเลาะไปทางไหนได้ไหม ปุ๊บ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้พี่ออมถ้าคิดง่ายๆว่าหมู่บ้านนี้เป็นเหมือนลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อืม
ด้วยทางหัวหมู่บ้านอ่ะทางเข้าหมู่บ้านคือจั่วด้านหนึ่งคือทางมุมด้านหนึ่งของสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้
ค่ะ
ไอ้วิถีที่แก๊ปมันเจอเนี่ยมันดันไปเจออยู่ที่ท่อระบายน้ำที่มันทะแยงออกไปทางด้านหลังหมู่บ้าน
อืม
เท่ากับว่ามันตั้งตรงเป็นลักษณะเส้นทะแยงตั้งแต่หมู่บ้านจนถึงท้ายอ่ะ ที่มันเป็นท่อระบายน้ำอ่ะตรงนั้นพอดี
ค่ะ อืม
ไอ้แก๊ปบอกว่าซึ่งบริเวณตรงนี้มันรู้สึกว่า มันมีความเข้มข้นของวิญญาณอ่ะ ไม่อยากบอกว่าความเข้มข้นของวิญญาณเขาบอกว่ามันเป็นลักษณะของความเข้มข้นของแรงอาฆาต
อืม
ค่อนข้างที่ว่าจะจับได้แต่ไม่รู้ว่า ไอ้วิญญาณตัวเนี้ย มันอยู่ในรูปลักษณ์ของอะไรแล้วเป็นรูปลักษณ์ของสัมภเวสีอยู่ไหมหรือว่าเป็นรูปลักษณ์ของอสุรกายไปแล้วเป็นอีกภพภูมิอะไรอย่างนี้ไปแล้ว
อืม
ไอ้แก๊ปมันก็รู้สึกว่า มันพยายามที่จะนี่พยายามเรียกแล้ว เขามานะแต่ไม่ได้มาในลักษณะคือเห็นเป็นรูปเป็นร่างแต่มาในลักษณะของเสียงของกลิ่น แล้วก็ยังอยู่ในท่อระบายน้ำนั้นนะซึ่งไอ้แก๊ปก็พยายามชวนให้ชาวบ้านอ่ะเข้าไปซึ่งบอกเลยว่า ชาวบ้านอ่ะไม่กล้าที่จะเข้าไปหรือแม้กระทั่งจะผ่านไอ้ท่อระบายน้ำตรงนี้
อืม
ซึ่งทำให้แก๊ปมันบอกว่ามันรู้สึกว่ามันทำงานยากอ่ะคือจะให้เข้าไปคนเดียวมันก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยกูจะต้องทุ่มเทให้กับหมู่บ้านนี้ป่ะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูไหมแต่คราวนี้ด้วยความที่แบบว่า
อืมๆ
พอคืนที่3เนี่ยที่แก๊ปมันนอนมันรู้สึกว่าบอก ถ้ามันไม่ได้เนี่ยก็คิดว่า ทำบุญหมู่บ้านไหมล่ะ ก็เลยลองปรึกษาหลวงลุงว่า ให้เขาทำบุญหมู่บ้านไหมล่ะเนี่ยพอรู้แล้วจากที่ว่าเข้าใจว่ามันอยู่ทางตรงประตูระบายน้ำไม่ใช่ละมันอยู่ตรงท่อระบายน้ำด้านหลังหมู่บ้านมากกว่า
อืม ค่ะ
ลุงเขาก็เลยบอกว่าบอกก็ได้ก็แล้วแต่ ถ้าจะทำก็แจ้งเขาไปว่าถ้าคิดว่าทำแล้วมันจะไม่มีเหตุ
อืม
เดิมๆมันเกิดขึ้นในคืนนั้นน่ะไอ้แก๊ปมันก็บอกว่านอนไปแล้วอยู่ๆมันฝันถึงเหตุการณ์หนึ่งว่า
ค่ะ
มันมีการทะเลาะตบตี มีการมันจะบอกว่ามันได้ยินเป็นเสียงเด็กที่โดนทำร้ายร่างกาย
อืม
เหมือนโดนตีโดนเฆี่ยนโดนตีอ่ะแล้วก็พูดว่า
ค่ะ
พ่อแม่อย่าทำหนูหนูยอมแล้วหนูยอมแล้ว แล้วสักพักหนึ่งก็เป็นเสียงผู้ชายแล้วก็เป็นเสียงหัวเราะจากผู้หญิง
อืม
อย่างเงี้ย สลับกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เหมือนว่าตัดพาร์ทไป สิ่งที่แกเห็นมันไม่ได้มันเห็นเป็นเด็กนะแต่มันเหมือนว่าตัวมันอะเป็นเด็กคนนั้น
อืม
มันบอกว่า เนื้อเรื่องในความฝันมันก็เล่นรันเหตุการณ์ของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆว่าคราวนี้พ่อเขาอ่ะก็เหมือนว่า
ค่ะ
หนูไปโดนอะไรมาโดนทำร้ายแต่เด็กมันพูดไม่ได้ว่าโดนใครตีโดนใครทำ
อืม
จนกระทั่งแบบว่าตัดมาอีกฉากหนึ่งมันเป็นลักษณะของการที่แบบว่า อยู่ในงานศพของพ่อตัวเองอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆเหมือนมันเป็น flashback เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ
ไอ้แก๊ปมันก็บอกว่าบอกคือต้องการให้กูเห็นอะไรวะจนภาพสุดท้ายมันคือ
อืม
ท่อระบายน้ำนั่นนะ แล้วก็เป็นลักษณะการปิดลูกกรงแล้วก็คือเด็กคนนั้นก็คือกรี๊ดแหกปากร้องอยู่นะ
ค่ะ
ทำให้แก๊ปมันรู้สึกว่าเริ่มปะติดปะต่อแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะ
เออ
ก็เลยกลับไปดูในวันรุ่งขึ้นอีกรอบหนึ่งคราวนี้ไม่มีใครกล้าเข้าไปไอ้แก๊ปเข้าไปเองก็ได้
อืม
ไอ้แก๊ปเดินเข้าไปได้สัก ก็ลึกพอสมควรจนเริ่มรู้สึกว่าคือปากทางมันเริ่มมืดอ่ะแล้วมันเป็นลักษณะเสียงอย่างเงี้ยคือไอ้ตัว กรงท่อระบายน้ำอ่ะพี่ออม
ค่ะ
ซึ่งไอ้แก๊ปมันไปคนเดียวนะแต่พอมันเดินเข้าไปเริ่มลึกขึ้นอ่ะมันเป็นแก๊กแก๊กแก๊กแล้วก็ดังตึ้ง
อืม
ซึ่งประตูท่อระบายน้ำตรงนั้นปิดเอง
อืม
ไอ้แก๊ปมันก็เลยวิ่งออกไปปรากฏว่าคือมันเปิดไม่ออก
ค่ะ
เพราะนี้ไอ้แก๊ปมันบอก กูจะทำยังไงวะเนี่ยมันก็แบบว่าเหมือนว่า
เออ
ดูว่าสัญญาณเนี่ยเหลืออยู่แค่ขีดเดียวเพราะว่ามันเหมือนอับสัญญาณมาถ้าเดินเข้าไปลึกมันก็ไม่ได้มันก็ได้อยู่แค่ว่าอีตรงปากมันก็เหมือนพยายามส่งข้อความส่งไลน์อย่างเงี้ย ให้บอกว่าให้ทางคนที่รู้จัก แล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไป ในจังหวะที่มันเดินเข้าไปอ่ะมันเริ่มรู้สึกว่ามันมีการเดินตามพร้อมกับเสียงสะอื้น
อืม
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งแบบว่ามันเริ่มแบบว่ารู้สึกว่าเนี่ยมันลึกพอสมควรแล้วพอมองหันกลับไปเนี่ย มันบอกเลยว่าคือเห็นไอ้ปากทางเนี่ยคือเหมือนแสงลิบหลี่แล้วอะค่อนข้างที่จะลึกเลยอะ
อืม ค่ะ
โดยไอ้แก๊ปมันบอกว่าบอกงั้นก็คงต้องหยุดตรงนี้ละมั้งถ้าเกิดว่าจะไม่ให้กูรู้อะไรเนี่ยกูก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ
อืมๆ
ในจังหวะที่แก๊ปจะหันหลังเดินกลับอะมันเป็นลักษณะเหมือนมือมึกเมือกอะแล้วก็จับข้อเท้าไอ้แก๊ปไว้อะ ทำให้แก๊ปมันหันมาอีกทีหนึ่งอะ
ค่ะ
มันเป็นร่างของ มันเหมือนจะบอกว่าไงมันคือโครงกระดูกของเด็กอะที่นอนแล้วก็ ตายอยู่ตรงนั้นนะพี่
อืม
ทำให้แกบอกว่าบอกโอ้ ถ้าบอกว่านับจากตรงนั้นอะเข้ามาก็ค่อนข้างที่จะลึกนะ
ค่ะ
แล้วบอกว่าจนไอ้แก๊ปมันก็เหมือนแบบว่า ก็ต้องออกไปเพื่อที่ว่าจะไปแจ้งว่าเนี่ยเจอโครงกระดูกนะแล้วบอกว่าเนี่ยมันเคยมีใครรู้บ้างหรือเปล่าว่ามีเด็กอะอยู่ตรงนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็เหมือนว่า สอบถามกับทางเขาเรียกว่าอะไรอะ ผู้ใหญ่ อะไรนะพวกผู้อาวุโสอะพวก
อืม
ผู้ใหญ่ที่แบบว่าพวกลุงลุงบรรดาลุงลุงป้าป้าตาตา
ค่ะ
ที่แบบว่าพอจะรู้เรื่องเนี้ย ซึ่งทุกๆคนอ่ะเลือกที่จะไม่ค่อยไม่ปิปากแต่ว่าจะมีลุงอยู่คนหนึ่งอ่ะที่เขาเป็นขี้เมาอ่ะเขาเหมือนหลุดมาเขาบอกว่า
อืม
ก็ไอ้น้อยไง ไอ้น้อยที่มันหายไปจากหมู่บ้านอ่ะ ทุกคนก็เงียบแล้วก็บอกว่าหยุดบอกไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดถึงไอ้แกบอกไม่พูดถึงไม่ได้เพราะไม่เช่นนั้นอ่ะ ลูกหลานพวกลุงลุงป้าป้า ก็ต้องโดนเส้นอย่างเงี้ยไม่ใครก็ใครอ่ะก็ต้องโดนเส้นอย่างเงี้ยไปทุกปีทุกปีทุกปี
อืม
สุดท้ายคือลุงเขาก็เลยบอกว่า เนี่ย ก็คือไอ้เจ้าเด็กน้อยเนี่ย มันเคยมี ครอบครัวเนี่ยครอบครัวหนึ่งเขามีลูกชื่อน้อย
ค่ะ
และด้วยความที่แบบว่าพ่อทำงานต่างจังหวัดวิ่งไปวิ่งกลับอยู่เนี่ย
อืม
จนกระทั่งบอกว่ากลับมาเนี่ยก็คือจะเริ่มเห็นว่าลูกอะเริ่มมีรอยช้ำตามเนื้อตามตัวมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็เริ่มมีทะเลาะเบาะแว้งบอกว่าทะเลาะตบตีกับ เมียตัวเองพอทะเลาะตบตีกับเมียตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ทำไปทำมาอีท่าไหนไม่รู้อยู่ๆคือผัวดันแบบว่าเหมือนรถคว่ำตาย
อืม
เออก็แบบว่าตายด้วยอุบัติเหตุหลังจากนั้นน่ะไม่นานอ่ะ ด้วยความที่แบบว่าเด็กมันแบบว่าไม่ได้สนิทกับแม่แม่ก็ตีเอาตีเอาอ่ะเด็กมันก็ยิ่งแบบว่า
ค่ะ
เหมือนหนีไปก็พยายามหนีไปอยู่เงียบๆเหมือนหนีการโดนตีอ่ะ
อืม
อืม พอบอกว่าบ่อยครั้งบ่อยครั้งเข้าตาคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาก็จะเห็นว่าไอ้น้อยอ่ะมันชอบหนีอ่ะเดี๋ยวก็มาหลบอยู่ตรงท่อระบายน้ำตรงเนี้ยประจำ
อืม
อืมจนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะ ก็ไม่มีใครเห็นไอ้น้อยพวกเด็กที่เคยเล่นด้วยกันก็ไม่เห็นไอ้น้อยแล้วคือแม่ ก็ย้ายออกจากหมู่บ้านนี้
ค่ะ
มันก็เลยทิ้งไว้ว่าน้อยมันไปไหน
เออ
แต่เวลาตอบถามแม่ไอ้น้อยอะแม่ไอ้น้อยก็บอกว่ามันดื้อก็ส่งมันไปอยู่กับยายมันแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่คือทุกคนก็ไม่ได้ปักใจเชื่อขนาดนั้นเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ มันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยการที่แบบว่าจะเอาเด็กคนหนึ่งอยู่ๆจะย้ายได้แบบว่าเด็กมันก็ไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นจุดด้อยของกลุ่มเพื่อนอ่ะเพื่อนทุกคนก็เวลามาเล่นก็จะมาเรียกไปเล่นตลอดอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เด็กมันต้องมีการพูดคุยบ้างกันอยู่แล้วถูกปะล่ะ
ค่ะ
นั่นแหละมันก็เลยทำให้แบบว่าเขาไม่อยากจะ จะยุ่งวุ่นวายเพราะมันเป็นเหมือนเรื่องในครอบครัวแต่คราวเนี้ยหลังจากนั้นอ่ะไม่นานอ่ะที่ไม่ทางแม่เขาย้ายไปอ่ะมันก็เริ่มมีการแบบว่าจมน้ำตายแล้วก็จะไปโผล่อยู่ที่ทางประ
อืม อืม
ตูระบายน้ำอย่างเงี้ยตลอด
ค่ะ
จนกระทั่งบอกว่าพอ กลับมาที่ว่าตรงนี้ไอ้แก๊สมันก็โอเคก็เหมือนทำพิธีลองเชิญวิญญาณโอเคน่าจะใช่ก็เชิญวิญญาณไอ้แก๊สมันบอกว่ามันรู้สึกนะว่าการเชิญวิญญาณมันเห็นน่ะเห็นแต่คือเหมือนเด็กอ่ะ
อืม
ดวงวิญญาณของเด็กคนเนี้ย คือเริ่มเข้มขึ้นเข้มขึ้นในที่นี้คือมันเริ่มเป็นลักษณะคือการเห็นเป็นรูปเป็นร่างของคนน่ะนอกจากที่เห็นมันเป็นลักษณะเป็นเงาเงาเป็นหมอกหมอกอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
มันเริ่มมีความเข้มของรูปร่างอ่ะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
เด็กคนเนี้ยไม่พูดนะแต่ได้แต่มองหน้า
ค่ะ
แล้วก็ยังยืนอยู่ที่อีตรงปาก อีตรงทางท่อระบายน้ำน่ะ
อืม
แต่เขาบอกว่าเขาเชิญออกมาแล้วนะซึ่งเด็กสามารถที่จะออกมาได้คราวนี้ไอ้แก๊ปมันก็รู้สึกว่ามันก็คงควรจะหมดหน้าที่แล้วแหละ มันก็เลยเหมือนว่าลองคุยกับลุงมันว่าเนี่ยอย่างเคสอย่างเงี้ยคราวนี้ก็คงต้องแล้วแต่วิญญาณแล้วเนอะเพราะว่าวิญญาณน่าจะถึงคาดแล้วแหละเพราะว่า
ค่ะ
มันไม่ได้มีห่วงอะไรที่มันจะต้องติดอ่ะ
อืม
ลุงเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของทางโลกแต่ว่าลองคิดดูดีๆถ้าเชิญออกมาแล้วคือถ้าเด็กมันถ้าดวงวิญญาณเนี้ยมันหมดเขาเรียกว่านะหมดอายุขัยแล้วจริงๆอ่ะ
อืมๆ
เขาก็สามารถเลือกที่จะไปได้เขา ก็อยากจะไปแหละทุกดวงวิญญาณอยากจะไปเกิดใหม่อยากจะไปแบบว่าเริ่มต้นใหม่หมดแต่ทำไมเขาถึงเลือกที่จะอยู่ที่เดิมลองคิดดูดี
ค่ะ อืม
ๆไอ้แก๊ปก็ต้องเริ่มกลับมานั่งคิดใหม่ว่าทำไมวะทำไมวะในระหว่างนั้นไอ้แก๊ปก็เลยยังเรื่องที่ว่าจะไม่กลับบ้านนอนต่ออีกคืนหนึ่งในคืนที่สี่
ค่ะ
ไอ้แก๊ปมันบอกว่า คราวเนี้ยมันสิ่งที่มันเห็นอ่ะมันไม่ได้ฝันละ
อืม
มันบอกเลยว่าคือมันเป็นมือเมือกเย็นๆเนี่ย มาจับที่ข้อเท้าแล้วมันก็สะดุ้งเฮือกมาแล้วมันก็นั่งมอง สิ่งที่เห็นอ่ะมันคืออีเด็กน้อยคนเนี้ย
อืม
เด็กไอ้น้อยคนเนี้ย แล้วก็พูดว่า พี่ทวงความยุติธรรมให้ผมหน่อยสิ
อุ๊ย
ไอ้แกก็บอกจะให้กูไปทวงยังไงบอกมึงก็ไม่พูดไม่หือไม่อือก็ถามไปอะไรอย่างเงี้ย เด็กมันก็ได้แต่ว่ามันอยู่ที่นี่นี่แหละมันยังอยู่ที่นี่
ค่ะ
แต่พี่ต้องทวงให้ผมนะไม่งั้นผมก็ไปไม่ได้
อืม
สิ่งที่ไอ้แก๊ปมันทำคือรุ่งเช้าเสร็จปุ๊บไอ้แก๊ปมันก็ไปเหมือนก็ ไปหาตาลุงขี้เมาคนเดิมนี่แหละก็เริ่มถามเริ่มจี้เอาจี้เอาตาลุงขี้เมาก็บอกว่า ถ้าคุยกันในหมู่บ้านอ่ะถ้าคุณคุยกันแบบว่า แบบกลางลานหมู่บ้านเนี่ยพวกสภากาแฟอ่ะ
ค่ะ
กูก็คุยไม่ได้หรอก
อืม
แล้วเขาก็เหมือนว่าพยายามคุยให้เงียบที่สุดอ่ะก็เลยลากกันไปบอกว่า เหมือนเป็นเพิงบ้านของลุงเขาอ่ะเขาก็ค่อยๆเริ่มเล่า เขาเลยบอกว่า ไอ้ที่แม่ไอ้น้อยอ่ะมันไปอ่ะมันไม่ได้ไปไหนหรอก
อืม
มันก็เป็นเมียของผู้ใหญ่บ้านคนเก่านั่นแหละ
อ้าว
และไอ้ผู้ใหญ่บ้านคนเก่าอ่ะ เมื่อก่อนมันก็คือค้ายา ก็อาจจะเป็นเพราะว่า ไอ้น้อยมันอาจจะเห็นว่าแม่เล่นชู้กับผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า
เออ
แล้วหรืออาจจะไปเห็นว่า ผู้ใหญ่บ้านอ่ะ เขาบอกกำลังส่งยาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไปรู้ในสิ่งที่ไม่ควรรู้
ค่ะ
ในจังหวะที่ ไอ้น้อยมันหนีไปอยู่ไอ้ตรง ระเบียงไอ้อะไรนะท่อระบายน้ำอ่ะ
อืม ค่ะ
เขาก็เหมือนตามไปเขาก็คงไม่วิ่งตามหรอกในเมื่อมึงอยากเข้าไปมึงก็เข้าไปแล้วเขาก็เลยขังล็อกไป อยู่ไอ้ปากทางท่อระบายน้ำ
โอ้
เพราะงั้นคือ ลุง ขี้เมาคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นคนแรกเลยที่เห็นศพไอ้น้อย
เออ ค่ะ
ศพไอ้น้อยอ่ะ มันไม่ได้อยู่อีตรง ข้างในท่อนั้น
อืม
แต่ศพไอ้น้อยอ่ะมันเป็นลักษณะเหมือนคือโดนน้ำอ่ะระบายพัดออกมาแล้วโดนอัดจนล่างอ่ะมันติดกับตะแกรงข้างนอก
อ๋อ
โดนคาไว้อย่างเงี้ยจนมันอืดคาไอ้คาตะแกรงนั้นอ่ะ
อืม ค่ะ
แล้วพอเขากลับมาดูอีกทีหนึ่งอ่ะ กลายเป็นว่าคือไม่เห็นศพแล้วแต่คือไอ้ประตูตะแกรงนั้นมันเปิด
อืม
ก็คิดว่าคงต้องมีคนจัดการกับศพนี่ ไอ้แก๊ปมันก็เลยบอกว่าอ่ะพอมันรู้เรื่องนี้ปุ๊บ สิ่งที่มันทำเลยมันก็คือไปบ้านผู้ใหญ่นั่นแหละ
ค่ะ
ซึ่งบ้านผู้ใหญ่เนี่ยบ้านผู้ใหญ่คนเก่าเนี่ยเขาก็เหมือนแบบว่าก็คืออยู่ดีมีสุขกินดีเลยบอกว่าแล้วก็เมียเขาก็บอกว่าโอ๊ยทำกับข้าวเลี้ยงนู่นนี่นั่น
อืม
ไอ้แก๊ปมันก็ไม่พูดเปล่าไอ้แก๊ปก็บอกว่าไปบอกว่าก็นั่งยิ้มนั่งกินอ่ะนู่นนี่นั่นจนแบบว่าเหมือนอยู่กันเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนต้อนรับขับสู้อย่างดี
อืม ค่ะ
จนพอว่าพอเริ่มดึกดึกขึ้นดึกขึ้นสิ่งที่ไอ้แก๊ปทำคือ มันเรียกวิญญาณของไอ้น้อย
อืม
มา ในระหว่างนั้นน่ะนั่งกินอยู่เหมือนเริ่มสังสรรค์ต่อสังสรรค์ทั้งวันน่ะนั่งกินทั้งวันน่ะจนกระทั่งพอมันดึกปุ๊บอ่ะ สิ่งที่บอกว่ามันเริ่มแบบว่ามันเปลี่ยนจากเสียงสังสรรค์อ่ะทั้งผัวทั้งเมียคือแหกปากกรีดแล้วตะโกนว่าไอ้น้อยไอ้น้อยมึงอย่าเข้ามานะพวกมึงอ่ะตายไปแล้ว
เออ
กลายเป็นว่าแม่ไอ้น้อยที่บอกว่าย้ายออกไปอ่ะไม่ได้ย้ายไปไหนเลย ก็ยังอยู่กับผู้ใหญ่บ้านคนนั้นเลย
อ้าว
ในฐานะของเมีย ซึ่งทำให้คนทั้งหมู่บ้านอ่ะมันถึงไม่พูดถึงไง
อืม
พูดไม่ได้
อือ ๆ ๆ
นั่นแหละมันทำให้แบบว่าคือไอ้แก๊ปมันก็เลยปล่อยให้วิญญาณของไอ้น้อยอ่ะ มันยืนถามว่า มึง ต้อง สารภาพมึงต้องให้ความเป็นธรรมกับกูมึงต้อง เหมือนเขาคือต้องการความเป็นธรรมเขาต้องการให้ทุกคนรู้ว่าเขาตายได้ยังไงเขาตายเพราะอะไร
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ย ไอ้แก๊ปมันปล่อยให้ดวงวิญญาณเนี้ยอยู่ในบ้านของอดีตผู้ใหญ่อ่ะ กับแม่ของเขาอ่ะ
ค่ะ
อีกประมาณ 3-4 วันจนแบบว่าคือกลับมาอีกทีนึงคือผู้ใหญ่เขาคือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรลากแบบว่าคือจับไข้อ่ะส่วนแม่นี่ก็คือว่าคือสติหลุดไปแล้วอ่ะ
อืม ค่ะ
คือแตะตัวก็คือผวาหันไปก็ผวาคือกลายเป็นว่าจิตเจิดเสียไปหมดอ่ะจนสุดท้ายก็ต้องคือสารภาพเองสารภาพให้กับ คนในหมู่บ้านอ่ะรับรู้หมด
อืม
ว่าเมื่อก่อนนุนทำอะไรไว้กับเด็กคน
ค่ะ
นั่นแหละ นี่แหละครับก็เป็นเรื่องสั้นๆของไอ้แก๊ป
โอ้โฮ คุณหยกเขาถึงว่าปิดอะไรปิดได้แต่ปิดความจริงไม่ได้จริง
ใช่
ๆเนาะ คือเรื่องราวนี้มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีเรื่อง อิทธิพลได้ไหมแล้วก็การอำพรางเนาะอำพรางคดีเนาะเกิดขึ้น
ใช่จะว่าอย่างนั้นก็ได้อืม ใช่
แล้วคุณแก๊ปเขาได้บอกไหมคะว่าการที่มีเด็กต่างๆเนี่ยที่แบบโอ้ต้องเซ่นที่ตรงนี้ทุกปีเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรอะคะถึงต้องทำให้เด็กเสียชีวิตลงไปด้วย
ถ้าพอนับตามดีๆอ่ะ
ค่ะ
ไอเด็กที่ตายไปเนี่ย เป็นญาติของผู้ใหญ่หมดเลย
อุ๊ย
หรือไม่ก็คือเป็นญาติทางแม่
ขนลุก
จริง
อุ๊ยขนลุกจริง
ๆเขาเลือกนะเขาเลือกที่จะเอาแต่บังเอิญว่าอีเด็กพวกนั้นอ่ะมันดันอายุยังไม่ถึง10 ขวบไง
อา
มันก็เลยเหมือนว่าเอ้ยเนี่ย เด็กที่ตายเนี่ยต้องมีแบบว่าเขาเลยเข้าใจว่าเด็กที่ตายเนี่ยส่วนมากอายุไม่ถึง10 ขวบเปล่าจริงๆคือมึงโตยังไม่ทัน10 ขวบมึงก็ตายก่อนแล้วลูก
อ๋อ
แล้วคือว่าแม่ญาติแบบว่าญาติถ้ารู้ว่าถ้าเป็นเชื้อสายทางผู้ใหญ่
ค่ะ
หรือว่าเชื้อสายทางแม่เนี่ย
อืม
อย่าได้อยู่ใกล้น้ำเลยคือยังไงก็ตายอืม
แล้วน้อยเนี่ยค่ะเขาเสียตอนอายุประมาณนี้หรือเปล่าคะ
ตอนอายุ13
โอ้โฮแต่ว่า เด็กอื่นๆที่ เสียชีวิต ที่ตรงน้ำตรงนั้นตรงคลองตรงนั้นคือ ประมาณ10ขวบประมาณนี้เลย
ใช่ คือถ้าเกิดว่าคิดง่ายๆอ่ะถ้าเกิดเขาคิดอยากจะเอาไปอยู่ด้วยจริงๆอ่ะพี่ออมอ่ะไอ้หยกก็ถามนะไม่ใช่หยกไม่ถามหยกก็สงสัย
อืมๆ ค่ะ
แล้วคือจะเอาไปทำไมวะก็บอกก็เอาไปกูก็ไม่รู้เขาก็คงอยากจะให้รู้มั้งบอกว่าการเสียแบบว่าการเสียคนในครอบครัวมันเป็นยังไงการโดนพรากไปโดนมันเป็นยังไงโดนพรากอิสรภาพมันเป็นยังไงแต่สิ่งที่เขาเอาไปอ่ะเขาไม่ได้เอามาไว้กับเขาเพราะเขาอยู่ทางหลังหมู่บ้าน
เออ ค่ะ อืม
เอาไปปล่อยนู่น อีตรงปากคือเหมือนโชว์ศพให้มึงดูอ่ะเนี่ยศพลูกมึงศพหลานมึงอ่ะ
โอ้โฮ
นั่นแหละ
เข้าใจแล้วว่าทำไมที่คุณแก๊ปสื่อได้ว่าพลังงานตรงนั้นว่าทำไมแบบมันค่อยๆเข้มขึ้นหรือว่ามีแรงอาฆาตเพิ่มขึ้นลองคิดดูว่าเขาอยู่ตรงนั้นน่ะกี่ปีแล้วแล้วการที่เขาได้เห็นครอบครัวหรือว่าหลานญาติต่างๆ
ที่มันหมุนเวียนกันอยู่ในหมู่บ้านอ่ะเออ
ที่มันอยู่ในหมู่บ้านแล้วค่อยๆโตขึ้นทุกปีทุกปีกลับกันที่เขาต้องมาเสียชีวิตแล้วก็ติดอยู่ตรงนั้น
ใช่
โอ้ย
นั่นแหละ
สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ค่ะไม่ว่าจะมีอำนาจ ใหญ่โตขนาดไหนก็แล้วแต่
ไม่พ้นแรงกรรม
เออ
อืม
เพราะว่าไม่สามารถใช้เงินของตัวเองใช้อำนาจตัวเอง
ครับ
ขอยืดกรรมได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ขอปิดคดีอันนี้ได้ไหมขอแบบ ขอไม่รับกรรมอันนี้ได้ไหมอย่าลืมว่ากรรมมันไม่รับสินบน
ถึงปัจจุบันคือแบบว่ามันจะบอกว่ากฎหมายทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่ามันนานแล้วหรืออะไรก็ตามแต่คุณก็ยังต้องอยู่กับ
ค่ะ เออ
สิ่งที่คุณเห็นถามว่าทุกวันเนี้ยมันกลายเป็นว่า น้อย น้อยน้อยก็ไม่ได้ไปไหนน้อยก็ยังนั่งอยู่ข้างๆแม่แม่ถึงประสาทเสียอยู่ทุกวี่ทุกวัน
อืม ค่ะ ค่ะ
น้อยก็ยังอยู่ในบ้านก็คือปล่อยไอ้แก๊ปคือปล่อยให้คือกรรมจัดสรรจัดการเลยคือว่าให้ในเมื่อมึงก็สารภาพแล้วแต่
อืม อืม
กูก็ไม่ได้ฟื้นขึ้นมานี่งั้นก็รอตายไปพร้อมกันแล้วกันเขาก็อยู่อย่างนั้นนะ
เขาก็ยอมที่จะอยู่เนาะเพราะว่าเหมือนแบบในการที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เหมือนสร้างกรรมต่อเนอะแต่เขาก็ต้องแลกกับการที่ทุกคนจะได้รู้ความจริงแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่า
เออ ใช่
เรื่องราวมันเป็นยังไง
ใช่ถูกต้อง
โอ้โหเรื่องนี้ สั้นๆได้ใจความพีคเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะออกมาในเวนี้
ครับ
โอ้ยกลับกลายเป็นมาคิดเลยอะว่าน้องหยกคือเรื่องราวที่เราเคยได้ยินว่าแบบอ๋อตรงเนี้ย มันมีเขาเรียกว่าอะไรอะมันมีดวงวิญญาณที่จะต้องเซ่นที่ตรงนี้ตลอดเลย เฮ้ยพอมาฟังเรื่องนี้มันทำให้เราคิดเลยอะว่า หรือ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันมีที่มาที่ไป
มัน บางทีมันมีเหตุมีผลไงเออ
มันมีที่มาที่ไปมากกว่านั้นกว่าที่เรารับรู้มา
ใช่
โอ้โห ขนลุกคุณสุทางฝันบอกว่าแรงใดในโลกเสมอแรงกรรมไม่มีหรอกครับ
ครับ
เรื่องจริงเลยอ่ะสุดท้ายคนชั่วก็ได้รับกรรมตามที่ตัวเองทำไว้
ใช่
เรื่องจริงเลยโหพีคมากเรื่องนี้อ่ะมาน้องหยกขามาถึงตอนนี้แล้วฝากร้านฝากช่องทางติดตามหน่อยดีกว่าบ้านแดงบ้านฟ้าบ้านเขียวเชิญได้เลยร้อยธุรกิจต่างๆฝากได้เลยค่ะ
ข้าวขาหมูแม่มณียังขายอยู่จ้าแต่รอคุณช่วงเจก่อนเนาะสักคิวก็ยังสักอยู่จ้ารับหลังวันที่10เนาะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ขายกานาชาอย่างเดียว
อืม
นั่นแหละครับมีกานาชาอย่างเดียวนะครับที่ว่าที่ขายส่งให้อยู่เนาะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับทางFacebook
ค่ะ
บ้านฟ้าเนาะ
ค่ะ
พิมพ์ได้เลยหยกแม่มณี inbox มาได้เลยแล้วก็
อืม
ใครสนใจที่จะ renovate บ้าน renovate พื้นที่ต้องการที่ว่าออกแบบบ้านติดต่อบิวมีครับผมอัศวรรณน้องเพชรน้องชายผมเองครับติดต่อน้องชายผมได้เลยครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ได้เลยครบไหมครบถ้วนไหมคะ
ครบแล้วตอนนี้กิจการเหลืออยู่แค่นี้ก่อน
ล้นมือก็
ต้องรอหมดเจน
ถือว่าล้นมือแล้วหมดเจประมาณวันที่เท่าไหร่นะคะที่จะเริ่มขาย
น่าจะประมาณวันที่11ไหมครับ
ประมาณไม่หยุดไม่พักเลยเนาะ รันยาวเลย
ไม่พัก รันยาวเลย
แน่นอนมากสุดยอดขยันจริงๆเลยยังไงดูแลสุขภาพด้วยนะคะน้องหยก
เช่นกันครับพี่ออมครับสวัสดีครับ
แล้วอย่าลืมรอฟังให้ถึงสายที่5สายที่6นะจ๊ะ
อื้อหือขอสาบมันได้ไหมพี่
อุ๊ยตายใจเย็นใจเย็น
แต่สาบก็ไม่ได้แต่สาบก็ไม่ได้วันนี้นางไปทำบุญมาเดี๋ยวนางไม่เอาน้ำมนต์มาให้หยกไม่ได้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 
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
อนุโมทนาบุญน้องอัพนะจ๊ะ
ยังไง ได้เลยยังไงรอฟังแล้วกันขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้
ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องหยก
สวัสดีครับ จ้า